บเท่าสโลแกนที่บอกว่าจะขออยู่อย่างจงรักจะขอตายอย่างภักดีชาตินี้ยอมพีไม่เสียดาย
ครับสำหรับ
แล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับ เจ้าหน้าที่ของนรขนะครับขอบคุณครับ
ครับขณะนี้พระเดชพระคุณเจ้า แห่งวัดหรือว่า แห่ง ชุมชนวัดมหาธาตุนั้นเต็ม หน้าวัดไปหมดครับ
ครับผม
อ่านำโดย
ขณะนี้กรรมการจุดปล่อยปากบอกว่าอ๋อ ไม่แล้ว
และจะพอไปพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมและพี่น้องที่ดูกันทั่วประเทศที่ที่จังหวัดนครพนมดูมีทั้งน้ำและภูเขาแม่น้ำโขงกว้างใหญ่เกี่ยวกันภูเขาปากสองบอกว่าเราเที่ยวนี้เป็นที่เสือของของรายการที่ออกโทรทัศน์วันนี้แม่แม่สีทองแม่สีทองล่องน้ำที่สองให้ล่องน้ำที่หนึ่งจะว่าขุนพนมนาคาของพ่อแม่พี่น้องชาววัดไทยวัดมหาธาตุดูที่ว่าที่ประพันธ์วัดมหาธาตุประชาชุมชนจะทำได้ไอ้ไปที่วันนี้ต้องขอขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านเลยโดยเฉพาะท่านผู้ว่าษาหัวหน้าศาลจังหวัดนครพนมท่านผู้ลกแก้วลอยมาด้วยนะครับท่านให้ผู้อำนวยการกองการการผู้อำนวยการสำนักการศึกษาท่านสุภลักษณ์สูงนะและและอีกหลายๆท่านที่ขาดไม่ได้เลยต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการรักษาราชการแทนจังหวัดนครพนมท่านฉันชัยโคงขันและและตีเนี่ยเป็นขวัญใจของนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองนครพนมท่านนิวัฒน์เจียวิริยะบุญญาเอาละสองลำฟันกันตัวนี้ตัวเดียวแบบนี้พี่น้องชาววัดมหาธาตุทุกยนวัดมหาจะทำได้ไอ้หรือไม่ได้รับขุนพนมนาคาขุนพนมนาคากับเจ้าแม่สีทองสองลำฟันกันแบบนี้ยังไม่รู้ว่าใครหนีหรือใครจี้
เอาละจะไม่รู้ว่าใครดี หรือว่าใครดีเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้เหลืออยู่สองหลักเอาเลยวัดมหาธาตุกับวัดทุ่งประชานาถวัดทุ่งประชานาถนั่นก็คือเจ้าแม่สีทอง ทองระเบิดไม่พายบอกว่าเที่ยวนี้ขุนพนมนาคาขุนพนมนาคาขุนพนมนาคาจะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ในเมื่อเต้แห่งเจ้าแม่สีทองแต่เจ้าแม่สีทองเอาเลยต่างคนต่างไปต่างคนต่างไปต่างคนต่างคนตัดกันมา
ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างจับมือพ่อทั้งคู่นั้นมีโอกาสเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศด้วยกันและทั้งสองลำเพราะว่าเรือเต่าไอ้ตัวชูนานั้นไม่สามารถมาทำการแข่งขันได้ตามสายตาร่องน้ำที่หนึ่งในนามเจ้าแม่สีทองเจ้าแม่สีทองจะไปแรงแซงหนีได้หรือไม่แต่ร่องน้ำที่สองขุนพนมนาคาก็บอกว่าถ้าขายแบบนี้ไม่เยอะไม่ยอมไม่ต่อไม่แท้ต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างตั้งต่างคนต่างไปตัวในท้ายเปิดเอาไว้เริ่มจะเปิดยาวแล้วจำยาวสามก็ได้ในนามขุนพนมนาคาขุนพนมนาคาจะพายแรงแซงหนีได้ไหมกอดคอเอาไว้เริ่มจะกอดคอเจ้าแม่สีทองเจ้าแม่สีทองร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำที่หนึ่งหนึ่งยาวแล้วเริ่มหนึ่งยาวแล้วเริ่มจะวัดตะวันเรามาได้ว่าระยะทางมันไกลผ่านไปแล้วประมาณสี่ร้อยเมตรประมาณห้าร้อยเมตรต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างตั้งต่างคนต่างไปตามสายตาเริ่มจะพายน้ำในน้ำเจ้าแม่สีทองเจ้าแม่สีทองแล้วน้ำที่หนึ่งจะพายดีอยู่ประมาณที่หนึ่งเจ้าแม่สีทองพายหนีแล้วจ้า
เอาละครับผู้ชมที่รักที่เคารพที่ท่านมองไกลๆเหมือนจะไม่ค่อยอะไรกันแต่ที่ไหนได้พอระยะทาง หนึ่งพันสองร้อย เมตรมันไกลโขพอสมควรแต่ใส่หมดกันแล้วกันหมดแม็กมันจะไม่เหลือแม็กมันจะมีกองสองกองสามเพราะฉะนั้นโยนจังหวะใส่กันเอาละครับปกติชุดนี้จะมีอยู่สามลำแต่ตอนนี้มาสองลำเพราะว่าจริงๆจะคัดออกไปหนึ่งลำเหลือสองลำแต่ขณะนี้มันทิ้งว่าใครจะอยู่อันดับหนึ่งอันดับสองของในรุ่นนี้ดูกันต่อไปว่าเจ้าแม่สีทองอยู่เขตปตออกประเทศไทยว่าไทยแลนด์พุทธพุทธไทยแลนด์พุทธพุทธที่ผู้บรรยายจะอยู่ข้างกระโดดนาและขุนพนมนาคาว่าอย่างไรขุนพนมนาคารู้สึกจะยอมหรือไม่ยอมจะไม่รู้ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างอัดกันมาแล้ว
คนต่างอัดต่างคนต่างปีคู่กี้จูสีพนมนาคาเกิดอะไรขึ้นพ่อแม่พี่น้องชาวชุมชนมหาแต่เพอไพ่ที่สุดนั่นคือเจ้าแม่สีทองวัดทุ่งพญานาคพายแบบนี้ขุนพนมขุนพนมพยายามจะตีมีมามีมาจะตามผ่านไปหนองแม่สีทองแม่สีทองวันนี้ใส่เสื้อสีน้ำเงินไทยที่มีแอบเดียวหนีจะหนีได้ตลอดปลอดปลอดภัยสีทองจะหนีไปขุนพนมขุนพนมก็พยายามจะจี้มาทันอัดไหมหนอทันไหมหนอปล่อยไปไหลแบบนี้แล้วแล้วสีพนมนาคาขุนพนมนาคาจะจี้มาปล่อยให้แม่สีทองหนีเข้า
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับเดี๋ยวรอผลจากกรรมการผู้ทรงเกียรติเรือก็เริ่มเข้มงวดก็ขอทำความเข้าใจสำหรับเรือคู่นี้พี่น้องครับเขาจะต้องไปแข่งต่อเพราะฉะนั้นเขาใส่ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจ ในช่วงของการแข่งขันแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็